อืมท่านมาแล้ว
ท่านนายกอานนท์สมาคมประกันวินาศภัยไทยนะครับคุณอานนท์ครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ สวัสดีครับคุณอานนท์ครับ
สวัสดีครับคุณถนอมครับ
ครับ
ถามพี่อานนท์ก่อนครับบริษัทประกัน พูดถึงประกันเนี่ยมันมีกี่รูปแบบอะครับ
เออ
เอาง่ายๆนะครับว่าผมเอาโควิดละกันเพราะว่าประกันสุขภาพนี่ก็จะมีเงื่อนไขหลากหลายมากนะครับ
ครับ ครับ
โควิดก็จะมีเจอจ่ายจบนะครับอันนี้ก็คือถ้าตรวจพบเชื้อ
ครับ
แล้วเนี่ยเราก็จ่ายทันทีนะครับแล้วก็สองเนี่ยพวก
ครับ
มีประกันค่ารักษาพยาบาลซึ่งค่ารักษาพยาบาลใน กรมธรรม์โควิดเนี่ยก็จะคุ้มครองในกรณีที่รักษาตัวในสถานพยาบาลหรือว่าผู้ป่วยในเท่านั้น นะ
ครับ
อืม
ครับแล้วก็อันที่สามก็คือกรณีโคม่าเสียชีวิต นะครับและอันที่สี่ก็การชดเชยรายได้ระหว่าง รักษาตัวในโรงพยาบาลหรือว่าระหว่างการเป็นผู้ป่วยในนะครับเพราะว่าโควิดเนี่ยมัน
ครับ
ส่วนใหญ่จะเห็นว่า ราคาเบี้ยประกันค่อนข้างถูกงั้นเราก็จะคุ้มครองเฉพาะที่มัน มีความจำเป็นเท่านั้นนะครับ
ครับ
ครับ
ทีนี้ถ้าเราดูตอนนี้เนี่ยเจอจ่ายจบนี่ เป็นไงบ้างครับตอนนี้มันมีปัญหาเพราะว่าเขาก็ไม่ได้เข้าโรงพยาบาลและรักษาตัวอยู่ที่บ้านมีปัญหาในการในทางปฏิบัติในการจ่ายตรงนี้ไหมครับ
เจอใจจบนี่ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับเพียงแต่ว่า
ครับ
ใน เงื่อนไขกรมธรรม์ที่คปภ.อนุมัติมาเนี่ยนะครับเอกสารที่ใช้เนี่ยจะต้องใช้ใบรับรองแพทย์ แต่นี้เดี๋ยวนี้เราก็เห็นแล้วล่ะว่าแพทย์นี่ก็ยุ่งมากเลยแล้วก็จริงๆส่วนตัวผมก็ได้อ่านในโซเชียลว่าคุณหมอบอกโอ้เป็นภาระมากเลยต้องมาเซ็นใบรับรองแพทย์เพื่อไปเบิก
อืม ครับ
ครับ
ประกันเนี่ยเราฟังแล้วเนี่ยนะครับ ผมก็ออกหนังสือเวียนถึงสมาชิกเลยว่าหากเขามีผลตรวจว่าติดเชื้อโควิดที่เชื่อถือได้นะครับ ก็คือRT-PCR
ครับ
เนี่ยนะครับระบุตัวตนชัดเจนว่าเป็นการตรวจเชื้อของใครกับสถาบันที่กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์รับรองเนี่ยก็ไม่ต้องขอใบแพทย์ละ ให้จ่ายเลยอันนี้เราต้องการจ่ายเร็วนะครับอันนี้ก็ปฏิบัติอยู่แล้วโดยที่คปภ.ไม่ต้องสั่งคือมันจะมีมาตรการอย่างนี้ครับคุณถนอมครับ
ครับ ครับ
คือหลายอย่างที่เราดูแล้วเนี่ยว่ามันไม่มีความจำเป็นที่เราต้องใช้กฎหมาย มาเนี่ยเราก็จะใช้จดหมายเวียนขอความร่วมมือสมาชิกเลย
ครับ
ซึ่ง
ครับ
ตอนนี้ผมทำไปสองเรื่องก็คือเรื่อง เจอใจจบเนี่ยนะครับเพราะว่า Home Isolation กับ Community Isolation เนี่ยคืออยู่นอกสถานพยาบาลทั้งคู่เลย
ครับ
ครับ
ฉะนั้นเจอใจจบเนี่ยถ้าเอาใบแพทย์เขาเดือดร้อนละนะครับอันนี้เราก็
อืม
ครับ
บอกเวียนละไม่ต้องใช้
ครับ
แล้วกับสองเนี่ยกรณีที่ตายเนี่ยนะครับของเราเนี่ยมันต้องผ่านภาวะโคม่าก็คือเนี่ยนะครับระบบ หายใจล้มเหลวระบบสมองล้มเหลวระบบประสาทล้มเหลวตอนนี้บอกว่าถ้าตายอยู่ที่บ้านจากโควิดเนี่ย
ครับ
จะเอาใบรับรองแพทย์ที่ไหนถูกไหมครับก็ไม่มี
ครับ
พอไม่มีนี่เราก็จดหมายเวียนอนุโลมสองเรื่องนี้นะครับ ทางสมาคมเราก็จดหมายเวียนสมาชิกไปก่อนละไอ้นี่มันไม่มีความจำเป็นต้องไป อาศัยอำนาจของคปภ.มาสั่งเลยนะครับอันนี้ทำกันเองคือภาคธุรกิจทำกันเองคือแม้ว่า
อืม ครับ
ในเวลาที่เราก็ลำบากอย่างที่คุณถนอมก็รู้ว่าคนป่วยขนาดนี้ยอดจ่ายเคลมเราขนาดไหนก็ไม่เป็นไรคือเราก็ยินดีที่จะช่วยเหลือคนไทยอยู่แล้วเพื่อลดภาวะ
ครับ
ภาระทั้งของผู้ป่วยเองทั้งลดภาระของแพทย์สองเรื่องนี้ก็จบไปด้วยดีนะครับโดยที่ไม่ต้องอาศัยคำสั่ง ไม่ต้องอาศัยอำนาจทางกฎหมายเราขอความร่วมมือได้
ครับ
ส่วนอีกสองเรื่องผมก็ขอพูดเลยไปเลยละกันเรื่องค่ารักษาพยาบาลกับค่าชดเชยรายได้
ครับ
ครับ
ค่ารักษาพยาบาลเนี่ยจริงๆแล้วโควิดเนี่ย ถ้า Home Isolation กับ Community Isolation เนี่ยมันคุ้มครองไม่ได้เลยเพราะว่า ในเงื่อนไขกรมธรรม์เนี่ยมันจะคุ้มครองเฉพาะกรณีเป็นคนไข้ใน ไม่มีคนไข้นอกนะครับกรมธรรม์โควิดเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
แต่ว่าเราก็ว่าเอายังไงล่ะถ้าเขา อยู่ที่บ้านแล้วเขาต้องรักษาตัวเนี่ย ก็คุยกันเองก่อนว่าช่วยไหมไหวไหม
อืม
พอคิดว่าไหวก็หารือกับคปภ.ก็พอดีว่ามาตรการก็ออกมาคู่กันว่าคปภ.ก็อยากให้เราช่วย แต่ว่าอันเนี้ยเราจ่ายเองไม่ได้เพราะว่ากรมธรรม์มันไม่คุ้มครองถูกไหมครับ
อืม ครับ
ถ้าไปจ่ายเข้าเนี่ยมันผิดกฎหมาย
ครับ
ไอเนี่ยต้องอาศัยอำนาจของคปภ.มา ช่วยหน่อยต้องออกคำสั่งที่ให้
อื
อืม
เป็นการจ่ายที่ถูกต้องตามกฎหมายเสีย
มเล็ก
นะครับ
ครับ
เพราะว่า ถ้าเราจ่ายนอกกรมธรรม์นะคุณถนอมภาษีเราก็หักไม่ได้นะครับ
อืม
ครับ
มันมีปัญหาหลายอย่างเลยนะครับเพราะว่าไอ้
อ่า ถึงว่าท่านเลขาสุทธิพลก็เลยออกคำสั่งในฐานะนายทะเบียนก็จะได้เป็นตัว
ถูกต้องครับ
อ้างอิง
เป็นใช่เป็นยานป้องกันที่
ซึ่งเราพร้อม ซึ่งผู้เอาประกันผู้รับประกันคือบริษัทนี่พร้อมอยู่แล้วเพราะหารือกันก่อนแล้วแต่ว่าขอหลักประกัน
อืม
ตรงนี้ก็ได้หลักประกัน
ถูกต้องครับเพราะว่า
อืม
เราจะเจอสองอย่างว่า ไอ้เงินของบริษัทประกันภัยที่คุณถนอมรู้มันไม่ใช่เงิน ของผู้ถือหุ้นอย่างเดียวมันเป็นเงินของประชาชนทั้งนั้น งั้น
ครับ
ครับ
จะจ่ายอะไรเนี่ยมันต้องมีหลักเกณฑ์หลักการชัดเจนจะไปจ่ายนอกเงื่อนไขเนี่ยมันทำไม่ได้เลยนะครับ
ครับ
ทำไม่ได้เลยงั้นต้องอาศัยอำนาจในทะเบียนสั่งงั้นสองเรื่องนี้มัน ต้องการความชัดเจนก็คือเรื่องค่ารักษาพยาบาลแบบผู้ป่วยนอกเนี่ย นะครับเพราะว่าอย่างที่บอกแม้ว่าสปสช.จะบอกว่าจะส่งยาให้ฟรีหรืออะไรก็แล้วแต่อย่างที่บอกว่า มันไม่พอ โทรไปก็อาจจะสายไม่ว่างเจ้าหน้าที่ก็ทำงานล้นมือแล้วก็อาจจะบอกแบ่งเบาคุณไปของเอกชนก็ได้
ครับ
ครับ
ไปอะไรพวกนี้ก็ได้นะครับทำ telemedicine ก็ได้แล้วก็ประกันจะไปดูแลเรื่องจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้ไอ้นี้ก็คือเพื่อแบ่งเบาภาครัฐออกมาอีกทีหนึ่งถูกไหมครับ
ครับ
ตอนนี้ก็มาชดเชยรายได้ ชดเชยรายได้เนี่ยผมถูกต่อว่ามากเลยนะครับ
นิดเดียวครับพี่อานนท์ครับนิดเดียวครับ
ครับผม
กรณีค่ารักษาก็คือว่าเอาละอยู่บ้านก็รักษาได้คือ
ครับ
Home Isolation เนี่ยนะครับก็คือก็จ่ายเข้าใจว่าอันนี้ซึ่งสปสช.ก็ดูแลค่าจ่ายเรื่องนี้อันนี้ก็ทางบริษัทกับสปสช.ต้องไปคุยกันเองไหมครับหรือไม่ต้องผ่านผู้เอาประกันหรือไงครับ
อืม
ก็จริงๆแล้วถ้า สปสช.จะมาเคลมผมว่ามันมีชื่อมีอะไรอยู่แล้วเราทำได้อยู่แล้วเพียงแต่ว่า
อืมใช่ใช่ใช่
ที่ผ่านมาสปสช.ก็ประกาศว่าเป็นนโยบายรัฐว่าไอเนี่ยจะให้ฟรี ใช่ไหมครับเราก็มาเสริมทางฝั่งเอกชนละกันโรงพยาบาลเอกชนหรือสถานพยาบาลเอกชนที่
ครับ ครับ
แต่ว่าสปสช.จะเคลมมาผมก็ไม่ได้มีปัญหานะครับ อันนี้ก็มาคุยกันได้หลังบ้านไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย
อืมเพราะ อันนี้เพื่อจะบอกให้ผู้เอาประกันได้รู้สึกว่าอ๋อเดี๋ยวไม่เป็นไรแล้วเขาบริษัทกับทางเพราะว่ามันไม่ได้จ่ายเป็นเงินสดนี่
นะครับ
อืมใช่
ใช่ไหมครับมันจ่ายเป็นค่ารักษาเมื่อจ่ายเป็นค่ารักษาสปสชเขาก็จะต้องมาดูว่าอ้าวคุณมีประกันสังคมไปเบิกจากประกันสังคม
ครับ
ครับ
คุณมีประกันระบบราชการก็เบิกระบบราชการคุณมีประกันภัยประกันชีวิตก็ไปเบิกจากประกันชีวิตอะไรเงี้ยส่วนเกินสปสชก็เป็นคนจ่ายอันนี้ก็จบไปเนาะ
ครับ ครับ ครับครับ ครับ
ครับ
ทีนี้เรื่องของ
แต่
ครับ
ถ้าไปเอกชนมันบางทีเนี่ยนะครับมันก็ อาจจะต้องบางคนเขาจ่ายเงินไปก่อนเพื่อความสะดวกของเขาหรืออะไรก็แล้วแต่หรือว่าโรงพยาบาลท่านแสดงหลักฐานการประกันภัยเนี่ยโรงพยาบาลเขาจะมาเก็บกับเราอันนี้ก็ไม่มีปัญหาอันนี้ก็คือช่วย
ครับ อืม อืม
ให้มันครอบคลุมไปทุกส่วนเลย ไม่ให้มีช่องว่างในประเทศนี้เลยนะครับของรัฐรัฐก็ทำไปของเอกชน
ครับ
ครับ
เอกชนก็ช่วยเสริมอีกด้านหนึ่งนะครับ
ครับ
อืม
ทีนี้ชดเชยรายได้
ชดเชยรายได้เนี่ยนะครับก็เงื่อนไขก็อีกนะครับว่าเรา มีสองเงื่อนไขนะครับอันนี้ทางสื่อก็ต่อว่าผมมากเลยว่าคนเป็นโควิดเนี่ยมันต้องนอนอยู่บ้านไปทำงานไม่ได้
ครับ
ครับ
ทำไมไม่จ่ายด้วย
14 วันนะเออ
14 วันตอนนี้มันเรียนคุณหนอมอย่างนี้ครับว่าตามเกณฑ์เนี่ยที่เรา จะกำหนดเบี้ยประกันเนี่ยมันก็จะกำหนดตามความถี่ของการเกิด เหตุ
ครับ
สมมุติแล้วกันนะครับว่าถ้ามีคนป่วยที่เป็นผู้ป่วยในเนี่ยเพียงหนึ่งคนเนี่ยนะครับในโรงพยาบาลใดก็แล้วแต่จะมีผู้ป่วยนอกประมาณ 30-50 คนผมเฉลี่ย40 คนแล้วกันคือมัน 40 เท่าระหว่างผู้ป่วยนอกเนี่ยปริมาณจะมากกว่าผู้ป่วยในเนี่ยประมาณ40
ครับ
เท่า
ครับ
ถูกไหมครับงั้นเวลาเราคิดเบี้ยเนี่ยเราก็คิดว่าคุณต้องการแบบไหนล่ะ
ครับ
ต้องการเบี้ยถูกเอาว่าถ้า ผู้เอาประกันต้องไปนอนโรงพยาบาล ก็คือเป็นอาการที่มันหนักหน่อย นะครับอย่างเงี้ยขอให้เคลมค่ารักษาได้ด้วยขอให้เคลมค่าชดเชยรายได้ได้ด้วยเราก็คิด
ครับ
ออกมาตัวหนึ่งแต่เนี้ย
ครับ
ไอ้ Home Isolation เนี่ยมันมีปัญหามันไม่เหมือนว่าเดิมเนี่ยต้องเป็นสถานพยาบาลถูกไหมครับ
ครับ
ก๊อกแรกเราขยายไปละมาตรการแรกก็คือเอาโรงพยาบาลสนามกับ Hospital ซึ่งแต่เดิมนะไม่ได้อยู่ในเงื่อนไข อันนี้ก็อาศัยอำนาจในทะเบียนสั่งไปรอบหนึ่งละขยายไปแล้วว่าการเป็นผู้ป่วยในเนี่ยให้ครอบคลุมถึงโรงพยาบาลสนามกับ Hospital ด้วยเพราะมัน
อืม
สามารถตรวจสอบวันเข้าวันออกมาตรการการรักษาได้ทุกอย่างเหมือนผู้ป่วยใน
ครับ ครับ
ไอ้นั่นก็อนุโลมไปรอบหนึ่งแล้วนะครับเมื่อสัก
ฮะ
เดือนที่แล้วเดือนที่ผ่านมา
อารมณ์ก็คือจ่ายแล้วรอบหนึ่งแล้วครับ
ก็จ่ายรอบหนึ่งแล้วแต่นี้พอ Home Isolation กับ
ครับ
Community Isolation อันนี้เริ่มมีปัญหาตามมาอีกแล้วว่า ศบคประกาศว่ากลุ่มผู้ป่วยที่อยู่สองอันนี้ได้เนี่ยต้องเป็นกลุ่มผู้ป่วยในกลุ่มสีเขียว คือไม่มีอาการหรือมีอาการเพียงเล็กน้อย ถ้าเปรียบก็เหมือนกับเป็นคนไข้นอกถูกไหมครับ
ครับ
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 ซึ่งเราก็จ่ายไม่ไหวผมเรียนคุณถนอมตรงๆ เพราะว่าปริมาณมันจะอย่างที่ผมบอกมันมากกว่าผู้ป่วยในตั้ง 30-40 เท่า
อืม
นะครับ เราไม่ได้คิดเบี้ยตรงนี้ไว้นะครับ
อืม ครับ
คือการที่จะเอาเงินของบริษัทประกันภัยมาจ่าย ที่ผมบอกอะนอกเงื่อนไขกรมธรรม์มากๆเนี่ยมันทำไม่ได้มันผิดกฎหมายด้วย นะครับฉะนั้นเราก็มาดูว่าHome Isolation แม้ว่า รัฐบาลจะประกาศหรือศบคจะประกาศว่ากลุ่มสีเขียวเท่านั้น แต่มันจะมีช่วงข้ามโซน
ครับ
รักษาเป็นสีเขียวอยู่สักพักหนึ่งก็เป็นแดงแล้ว
สีเหลือง
หรือเป็นเหลืองเป็นเหลืองแล้วเป็นแดง
แดงครับ
หรือกลุ่มบางกลุ่ม ที่ชัดเจนเลยว่าศบคประกาศกลุ่มพวกนี้ทำ Home Isolation หรือ Community Isolation ไม่ได้คือหนึ่งกลุ่มผู้สูงอายุ ที่มีอายุเกิน 60 กลุ่มผู้ มีภาวะอ้วนน้ำหนักเกิน 90 และกลุ่มพวก7โรคร้ายแรงแล้วกัน งั้นเราก็ประกาศไปเลย นะครับ ช่วงแรกเพื่อไม่ให้มีปัญหาว่า กลุ่มพวกนี้ แม้ว่าคุณ ไม่ได้เข้าโรงพยาบาลเราจะจ่ายค่าชดเชยให้ เพราะมันชัดเจนว่าเป็นผู้ป่วยในกลุ่มสีเหลือง
อืม
นะครับ
ครับ
ส่วนกลุ่มอื่นเนี่ยมันต้องไปอิงนโยบายของศบคแล้วล่ะว่า ถ้าคุณจะเขียวเป็นเหลืองเนี่ยเขาต้องหาเตียงให้ เพราะตอนนี้กำลังพยายามเคลียร์สีเขียวออกจากโรงพยาบาลถูกไหมครับ
ครับ
เพื่อให้กลุ่มสีเหลืองกับสีแดงเข้าไป
ครับ
อันนี้เราก็ออกตรงนี้มารองรับไปละเราว่า ถ้ามีความจำเป็นต้องเข้าไปเมื่อไหร่ก็จ่ายเลย หรือถ้ากลุ่มผู้สูงอายุผู้มีภาวะอ้วน
อืม
พวก7โรคร้ายแรงเนี่ยเราจ่ายตั้งแต่ต้นเลย 14 วัน อันนี้เพื่อให้ช่วยไปเปาะหนึ่งก่อน
ครับ
เท่าที่กฎหมายจะเปิดช่องให้เราทำได้นะครับ
ครับ
เอาว่าเขียวอยู่บ้านยังไม่จ่ายนะครับค่
อืม
เนี่ย ชดเชยเลยได้
ค่าชดเชย
าชดเชย
ครับ
ครับเพราะถือเป็นคนไข้นอกครับผม
รายได้ไม่จ่ายเพราะว่า ก็ต้องยอมรับว่ามันเยอะจริงๆเขียวเนี่ยประมาณ
อืม
70% ของผู้ติดเชื้อทั้งหมดอ่ะเอาว่าเหลืองแดงนี้ได้ถูกไหมเอาพูด
โอ้ ใช่ครับ อา
ได้แน่นอนครับ
หลักการอย่างนี้ใช่ไหม
ได้แน่นอนครับ
เหลืองแดงได้แน่นอนนะครับแต่ว่า
อืม
ครับครับ
ถ้าเขียวนี่เขาบอกว่า คือถามว่าประกันอยากจ่ายไหมถ้าจ่ายได้ก็จ่ายแต่ว่าเข้าใจว่าวันละกี่ร้อยล้านครับเนี่ยที่จ่ายอยู่
ครับ
ตอนนี้ก็ ยิ่งช่วงกรกฎาตอนนี้ตัวเลขล่าสุดที่ผมมีเนี่ย15 กรกฎาเนี่ยยอดเคลมทั้งหมดประมาณ 2,700 ล้านณวันนี้ ตัวเลขชัดเจนยังไม่ออกแต่ผมประเมินจากสถิติเนี่ยประมาณขึ้นไปถึง 4,000 ถึง 4,500 ล้านแล้วครับ ถ้าถึงสิ้นสิงหายังเป็นอย่างนี้อยู่
อันนี้
ยอดเคลมมันจะขึ้นไปถึง 7,000 ถึง 8,000 ล้านบาทแล้วครับ คือเรา
อันนี้
อืม
ก็ไม่ใช่สบาย
เฉพาะกรกฎาอย่างเดียวอ่ะ 4,000 กว่าล้านเนี่ย
กรกฎาอย่างเดียวเนี่ยผมคิดว่าอาจจะถึง
อื
4,000
อืม
ม
ล้านนะครับเฉพาะเดือนเดียวนะครับแต่ละเดือน
นี่รอตัวเลขอืม ครับ
ครับ
ฉะนั้น จะเห็นว่าเราไม่ใช่ไม่อยากช่วยนะครับทุกอย่างที่กฎหมายเปิดช่องเนี่ยเราไปหมดเลยไม่ต้องรอ
อืม
คำสั่งด้วยนะครับอันนี้มันเราคุยกับคปภ.นี่เกือบจะเป็นประจำว่าอะไรที่ต้องอาศัย
ครับ
คำสั่งคปภ.คปภ.ก็จะไปดำเนินการทางกฎหมายให้อะไรที่ไม่จำเป็นเนี่ยเราทำได้ลอยเร็วเนี่ยเราทำไปเลย
ครับ
อย่างสองเรื่องแรกเมื่อกี้ที่ผมเรียนเนี่ยนะครับเราสามารถทำได้ด้วยตัวเองเพราะว่ามันไม่ได้ผิดเงื่อนไขกรมธรรม์อะไรที่ชัดเจนอย่างนั้นเราก็ทำไปได้เลย
ครับ
อะไรที่มันต้องการ
ครับ
กฎหมายเราก็ต้องอาศัยคปภ.นะครับ
อืม กรกฎา4,000 ล้านโดยประมาณสิงหาอาจจะไปถึง7,000 ล้าน อันนี้ถามตรงๆครับพี่อานนท์ครับ
ครับ
คาดไม่ถึงหรือเปล่าครับเนี่ย
มันคือมันเป็นเรื่องอย่างที่บอกครับว่าอันนี้ต้องเรียนคุณถนอมว่าในโลกไม่มีใครทำนะ คือเราเรียกเป็นภัยความเสี่ยงอุบัติใหม่ภาษาประกันเราเรียก
อืม
emerging risk ภัยที่มันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนแต่ว่าเมื่อมี
ครับ ครับ
คนต้องการเยอะเราก็ลองเข้าจึงจะเห็นเลยว่าเจอใจจบที่เป็นปัญหาเนี่ยเราจะไม่ได้ผีผามเข้าไปนะครับทุนประกันไม่สูง
ครับ
30,000 บาท
ครับ
50,000 บาทลองก่อนเพราะว่าคนกลัวมาก แล้วก็เราก็คิดว่าคนที่กลัวมากๆที่อยากซื้อมากๆเนี่ยเป็นส่วนใหญ่เป็นกลุ่มคนผู้มีรายได้น้อยอันนี้ผมเรียนตรงๆที่ไม่เคยเป็นลูกค้าเรามาก่อน
อืม ครับ
เมื่อ
ครับ
ครับ
กลุ่มนี้ต้องการเนี่ยเราก็หาผลิตภัณฑ์เนี่ยมารองรับให้เขา ลองได้เรียนรู้ซะแล้วอนาคตเนี่ยเขาจะได้เรียนรู้ว่าอ๋อนะ ถ้ามีความเสี่ยงเนี่ยมันซื้อประกันได้
อืม
นะครับตอนนี้เวลาลองของใหม่นะครับมันมีทั้งดอกไม้นะครับหวานแล้วก็ดอกไม้ขม
อืม
นะครับมันก็ปีกายเนี่ยก็หวานหอมนะครับปีนี้คืนหมดนะครับปีนี้น่าจะคืนหมด
ครับ เออ
ครับผม
อันนี้ก็ต้อง คือถ้ามองแบบเข้าใจนะว่า
ครับ
คือผมก็ติดตามบทบาทของทางสมาคมกับพี่อานนท์อยู่แล้วก็แม้กระทั่งเราจะเห็นว่าผลิตภัณฑ์ที่ออกมาเนี่ยเป็นการรับประกันความเสี่ยงนะครับกับโรคซึ่งมันมีความไม่แน่นอน
ใช่ ครับ
ตอนแรกมันอาจจะดีอ่ะตอนนี้มันสูงมากอ่ะนะครับความเสี่ยงสูงมากในขณะเดียวกันก็บริษัทประกันหลายบริษัทสมาคมก็ช่วยกันแจกกรมธรรม์ฟรีใช่ไหมพี่อานนท์ครับแจกฟรีไปเท่าไหร่ครับเนี่ย
อืม อืม
ก็13 ล้าน กรมธรรม์นะครับ
13ล้าน
แต่ว่า
ครับ
กรมธรรม์
ตอนนี้วัคซีนมันไล่ไม่ทันกรมธรรม์แล้วครับก็เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งเดือนนี้ผมว่าจะเข้ามาอีก
อืม
ตอนนี้ก็อยากจะ ไม่ทราบตรงนี้คุณถนอมยังมีคำถามอะไร ให้มีความชัดเจนอีกไหมครับ
หมดแล้วครบถ้วนแล้วทีนี้ก็ที่จะถามสุดท้ายตรงนี้ก็คือว่านี่แหละด้านหนึ่งก็คือ
ก็
ทางบริษัทประกันเขาก็แจกฟรี
ครับ
ป่วยคือแจกฟรีแปลว่าลงทะเบียนเอาแล้วก็
อืม ให้
ลงทะเบียนครับผม
ป่วยก็ได้ใช่นี่ก็ได้นี่ต้องขอบคุณในนามของพี่น้องประชาชนกับหนึ่งนะครับ
ฟรีเลยอะเออ ครับ
สองที่เห็นสมาคมช่วยเหลือบุคลากรภาครัฐหมอพยาบาลเนี่ยมอบไปกี่ล้านครับ
มอบไป 274,000 กรมธรรม์ครับทุนละ1 ล้านบาทครับของบุคลากรทางการ
นั้น มอบฟรี
อืม
แพทย์
มอบฟรีเลยใช่ไหมครับ
มอบฟรีครับอันนี้สมาชิกลงขันกัน มอบ
อืม
นี่แหละนี่แหละที
ให้ฟรีแล้ว
่
ก็ไปมอบเครื่องช่วยหายใจที่ไฮโฟลที่บุษราคัมอีก50เครื่องอันนี้ก็ทำไปแล้ว นะครับ
ครับ
ครับ
ก็เรียนวันนั้นที่คุณถนอมโทรมาคุยกับผมเรื่องพวกมูลนิธิทั้งหลายนะครับ
ครับ
คือตอนนี้โครงการเราก็กำลังทำอยู่ก็คือก็มี สนับสนุนมูลนิธิเส้นด้ายไปนะครับแล้วก็พวก
ครับ
Community Isolation ตามเขตต่างๆนะครับ ก็สมาคมก็หนุนไปหลายเขตแล้วก็กำลังจะขอความร่วมมือให้สมาชิกเนี่ยช่วยสนับสนุน ไอ้ Community Isolation ที่กทมตั้งขึ้น ในแต่ละพื้นที่นะครับเพื่อให้จัดตั้งให้ได้
ครับ
กับ
ครับ
พวกสัปเหร่อพวกมูลนิธิที่คุณถนอมโทรมาคุย นะครับแล้วก็ตอนนี้ก็สั่งชุด PPE ที่มีคุณภาพดีหน่อยสามารถใช้งานได้นาน เวียนซักได้อะไรได้ก็เดี๋ยวจะส่งมอบไปพวกมูลนิธิทั้งหลายพวกสัปเหร่อตามวัดที่เผาศพโควิดนะครับก็
อืม ครับ
เหมือนกันอยู่ทุกวันนะครับฉะนั้น ข่าวสารข้อมูลที่ได้มาไม่ได้ลืมไม่ได้นิ่งเฉยนะครับก็
ครับ
ครับ
ช่วยเหลืออยู่ตลอดเวลานะครับ
ก็ต้องขอบคุณพี่อานนท์จริงๆนะครับเพราะว่าผมเห็นคนที่เขาทำงานเสียสละอยู่เบื้องหลังนะครับก็คือพูดง่ายๆว่าถ้าคนป่วยที่เขาเอาประกันถ้าเขาไม่ตายประกันก็ไม่ต้องจ่ายค่าเสียชีวิตเรามองกลับข้างกันว่าเราก็ได้ประโยชน์ซึ่งกันและกันใช่ไหมงั้นเราก็มาดูแลเขาเสียหน่อยไหมเพราะว่าเขาก็ไม่มีหลักประกัน
อืม ครับ อืม
นะครับแต่ว่าในท่ามกลางสถานการณ์ที่ความเสี่ยงสูงตรงนี้ก็เข้าใจพี่อานนท์ก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปหาทางช่วยเขานี่แหละ
ครับ ครับ
ชุด PPE เครื่องไม้เครื่องมือไปช่วยเขา
อืม
ครับ
นะอันนี้ผมขอบคุณจริงๆขอบคุณ
ครับ
ทางสมาคมประกันวินาศภัยไทยแล้วก็ผู้เจ้าเป็นเจ้าของธุรกิจประกันภัยทุกท่านเลย
อืม
นะครับอย่างน้อยที่สุดในยามยากแบบนี้ท่านก็ไม่ได้นิ่งเฉยแล้วก็ไม่ได้ละเลย นะครับผมหารือกับพี่อานนท์มาก่อนหน้านี้ว่าจะช่วยเขายังไงได้บ้าง
ครับ
นะครับถ้าอย่างนี้ไม่ได้อย่างนี้ได้ไหมมาเป็นชุด PPE ช่วยยันสัปเหร่อ
อืม ครับ
ขอบคุณมากๆเลยครับพี่อานนท์ครับแล้วไปแจก
ครับ
ครับ
ไปส่งไปมอบกันตรงไหนยังไงพี่ส่งคลิปส่งอะไรมาให้พวกเราได้ชื่นชมนะก็ขอบคุณในนามของพี่น้องประชาชนด้วยนะครับ
อืม ครับ
ยินดีครับครับขอบพระคุณคุณถนอมด้วยครับที่ให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับพวกเรานะครับ
ครับขอบพระคุณครับ
ครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับครับ
ครับ ครับคุณ